Runaway Jury วันพิพากแค้นนะคะ เป็นหนังในปี สองพันสาม นำแสดงโดย จอห์น คูแซก จีน แฮกแมน ดัสติน ฮอฟแมน แล้วก็เรเชล ไวส์นะคะ เป็นหนังที่เกี่ยวกับคดีแพ่งเรื่องหนึ่ง ระหว่างฝ่ายโจทก์คือคุณนายวูดและผู้รับผิดชอบคดีฝ่ายโจทก์คือคุณทนายลอนะคะ ฝ่ายจำเลยคือบริษัท Wickberg Firearm ซึ่งเป็นบริษัทผลิตปืน โดยรับผิดชอบคดีโดยคุณฟิชนะคะ คือคุณฟิชเนี่ยเขาเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง เขาเป็นทนายความ แต่ว่าเขาไม่ได้เข้ามาว่าความในคดีนี้ มีทนายความหุ่นเชิดนะคะ นั่นก็คือชื่อว่าทนายเคเบิล เป็นผู้รับผิดชอบคดีฝั่งจำเลยนะคะ ต้นเหตุของการฟ้องร้องคดีนี้นะคะ เนื่องมาจากว่าเมื่อสองปีก่อนนะคะ มีเหตุการณ์กราดยิงขึ้นที่บริษัทค้าหุ้นแห่งหนึ่ง ซึ่งสามีของคุณนายวูดเนี่ยเขาก็ทำงานอยู่ที่นั่นเป็นนายหน้าค้าหุ้นนะคะ ในวันนั้นเนี่ยมีบุคคลที่เขาขาดทุนจากการค้าหุ้นขายหุ้นเล่นหุ้นอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยมากราดยิงนะคะที่บริษัทแห่งนั้น แล้วก็ฆ่าชีวิตผู้คนไปทั้งหมด สิบเอ็ด คน บาดเจ็บสาหัส ห้า แล้วตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาก็ปลิดชีวิตตัวเองตามไปด้วยนะคะ แล้วสามีของคุณนายวูดก็เสียชีวิตในเหตุการณ์นั้น คุณนายวูดจึงมาฟ้องเป็นคดีแพ่งเรื่องนี้นะคะ ต่อบริษัท Wickberg Firearm ให้รับผิดในการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะเป็นบริษัทผลิตปืน และมีการขายปืนให้กับประชาชนทั่วไป ทำให้เกิดเหตุการณ์กราดยิงหลายๆครั้ง ความสนุกของเรื่องนี้นะคะ อยู่ตรงที่ในประเทศอย่างสหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย หรือว่านิวซีแลนด์เนี่ย เขามีระบบกฎหมายที่เรียกว่า common law นะคะ common law เนี่ยเป็นระบบกฎหมายที่ไม่ได้เป็นลายลักษณ์อักษร คือเขาจะถือคำพิพากษาของศาลเนี่ยเป็นหลักกฎหมายนะคะ ส่วนจะแตกต่างกับประเทศไทย ซึ่งประเทศไทยจะเรียกว่าระบบ civil law นะคะ เป็นระบบกฎหมายที่มีลายลักษณ์อักษร คือเป็นประมวลกฎหมาย ก็จะยึดหลักตามประมวลกฎหมายเป็นหลักนะคะ ทีนี้ในระบบของ common law เนี่ยค่ะ ก็จะมีการตัดสินที่เรียกว่าการเลือกคณะลูกขุน ลูกขุนเนี่ยจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการพิจารณาคดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะมีการสุ่มเลือกนะคะ ประชากรในพื้นที่ให้มาทำหน้าที่พลเมือง การทำหน้าที่เป็นคณะลูกขุนเนี่ยถือเป็นหน้าที่พลเมืองอย่างหนึ่งนะคะ เหมือนกับเราต้องไปเลือกตั้งแบบนั้นนะคะ ก็จะมีการส่งหมายเรียกไปยังประชาชนที่จะต้องมารวมก่อนเป็นคณะลูกขุนใหญ่นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยทนายฝ่ายโจทก์และทนายฝ่ายจำเลยมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะ ว่าจะรับคนนี้เข้าเป็นคณะลูกขุนหรือจะคัดค้านไม่ให้เข้ามาเป็นคณะลูกขุนก็ได้ ในการคัดคณะลูกขุนเข้ามานะคะ ทั้งทนายฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลยเนี่ยเขาก็จะมีการสืบประวัติข้อมูลของว่าที่ลูกขุนนะนะ ก่อนที่จะมีการคัดเลือกกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยมีปูมหลังยังไง มีอคติไหมนะคะ มีความเป็นอยู่อย่างไร ใช้ชีวิตอย่างไร มีทัศนคติอย่างไรนะคะ ก็จะมีการรวบรวมข้อมูลลูกขุนทั้งหมดเข้ามา ความดำมืดของการใช้ระบบเนี้ย คือในในทุกระบบมันก็มีข้อบกพร่องอะนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าลูกขุนเนี่ยเขาก็คือบุคคลทั่วไป มีอาชีพอะไรก็ได้ ซึ่งอาจจะถูกแทรกแซงได้ ถูกข่มขู่ได้ ถูกซื้อตัวได้นะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะมาเป็นเมนหลักของหนัง ตัวละครหลักนอกจากคุณทนายรอนะคะ ซึ่งเป็นทนายฝั่งโจทก์และคุณฟิชซึ่งเป็นผู้บงการฝ่ายจำเลยนะคะ ก็ยังมีนิกและมาลีค่ะ ทั้งสองเนี่ยเป็นคู่รักกันนะคะ เข้ามาวางแผนเพื่อที่จะเป็นคณะลูกขุน แล้วก็เข้ามาบงการคณะลูกขุนให้ เดินไปตามหมากที่ตัวเองได้วางไว้ ทั้งสองคนเนี่ยจะมีการ ปั่นทนายความทั้งสองฝ่ายนะคะ เพื่อเรียกรับเงิน สิบ ล้านเหรียญแลกกับคำตัดสินของคณะลูกขุน หมายความว่าใครยอมจ่าย เขาจะทำให้คณะลูกขุนทั้งหมดเนี่ยเอ็นเอียงไปฝั่งนั้น ตัดสินให้ฝั่งนั้นเป็นฝ่ายชนะคดี แต่ก่อนที่นิกและมาลีจะได้เข้ามาปั่นนะคะ ก็จะต้องผ่านการคัดเลือกลูกขุนก่อน หมายความว่าทั้งฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลยจะต้องรับรองให้นิกเข้ามาเป็นคณะลูกขุนก่อนนะคะ ศาลเนี่ยจะเป็นผู้ควบคุมการ ดำเนินกระบวนพิจารณาทั้งหมดนะคะ ในการเลือกลูกขุนด้วยเช่นกัน ทีนี้พอถึงตอนที่ทนายความทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาจะต้องสอบถามคุณนิกแล้วค่ะว่ามีความคิดเห็นอะไรยังไงเนี่ยก่อนที่จะรับรองให้เข้ามาเป็นคณะลูกขุนนะคะ นิกก็เริ่มดำเนินการตามแผนของตัวเองเลยค่ะ โดยเขานะคะแกล้งมองนาฬิกาบ่อยๆมองบ่อยๆ มองอยู่สองครั้งนะคะ ก็ไปเตะตาท่านผู้พิพากษานะคะ ผู้พิพากษาก็เลยถามว่าคุณนิกคุณมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยรีบหรือเปล่านะคะ นิกก็เลยบอกว่าอ๋อพอดีว่าเขาเนี่ยจะต้องรีบไปแข่งเกม ซึ่งมีเงินรางวัลที่สูงมากนะคะ ศาลได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็โมโหเลยค่ะเฮ้ยทำไมคุณไม่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่พลเมืองของรัฐเลยเนี่ย คุณควรที่จะต้องมีความรับผิดชอบมากกว่านี้นะ แล้วที่ระบบลูกขุนถูกคิดมากว่าพันปีเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผู้พิพากษาเนี่ยเป็นผู้มีอำนาจคนเดียวเท่านั้นที่จะตัดสินแขวนคอใครก็ได้ โดยเฉพาะคนที่เขาไม่ชอบหน้านะคะ <laughs> หมายความว่าคณะลูกขุนเนี่ยถูกคัดเลือกมาเพื่อที่จะคานอำนาจกับผู้พิพากษา ดังนั้นคุณควรที่จะมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่นี้นะบรรยากาศตอนนั้นเนี่ยก็มาคุมากค่ะ ทำให้ทั้งทนายฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลยเนี่ยเขางงๆค่ะ คุณทนายรอก็งงๆว่าเอ๊ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นนะ ก็เลยรับรองนิกนะคะ ไม่คัดค้าน นิกก็ได้เข้ามาเป็นคณะลูกขุนหมายเลขเก้าค่ะ